เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมท่านไปเล่น Squidgame ภายในเกม Roblox กันนั่นเองตอนเราจะไปเล่นกันฝากคนละไลค์คนละแชร์กันด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเองแล้ววันนี้ฮะคุณผู้ชมเราก็กลับมากับเกมใหม่ของเรากันนั่นเองนั่นก็คือ Roblox กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปเล่น Squidgame กันนั่นเอง เราเข้ามาในเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นด้านหน้านั้นไหมฮะนั่นคือพวกคุมของเรากันนั่นเองเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปเอาชีวิตรอดภายใน Squidgame กันนั่นเองซึ่งตอนนี้นะฮะหนังเรื่อง Squidgame ภายใน เน็ตฟิก เนี่ยถือว่ามาแรงมากๆเลยเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าฮะคุณผู้ชมว่าผมเนี่ยสามารถเอาชีวิตรอดกันได้หรือเปล่านั่นเอง
เออพวกนายไม่ได้ไปไหนหรอกเพื่อน ยังไงพวกนายก็ต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตพวกนายไม่มีวันชนะตั้งแต่ด่านแรกแล้ว
อุ้ยน่ากลัวเทฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันผู้คุมว่าใครจะขึ้นเป็นที่หนึ่งกันนั่นเองตอนนี้เหลือเวลาแค่ประมาณสิบวิเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมดูสิคุณผู้ชมว่าด่านแรกของเราเนี่ยเราจะได้ด่านอะไรกันนั่นเองนะฮะโอเคสี่แล้วคุณผู้ชมสาม สอง หนึ่งมาแล้วฮะคุณผู้ชม teleporting ไป ว้าวเปิดแล้วฮะคุณผู้ชมเปิดแล้วผมวิ่งมันยังไวโอ้โห A E I O U จริงๆด้วยคุณผู้ชมมีเวลาให้เราสามนาทีนั่นเองนะฮะโอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวมากๆแสดงว่าผมจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะฮะคุณผู้ชมภายในสามนาทีนี้นะครับซึ่งใครที่เคยดูหนังมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะทราบกันดีถูกต้องไหมฮะว่าถ้าเกิดหุ่นเนี่ยหันหลังให้เรานะฮะเราสามารถวิ่งได้แต่เกิดหุ่นเนี่ยหันหน้ามาหาเรานะฮะเราต้องหยุดอยู่กับที่เลยนั่นเอง หลักการเล่นมันง่ายๆแค่นี้นะฮะเดินเดินเลยคุณผู้ชมเดินเลยวิ่ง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 ครับคุณผู้ชมวิ่งไปวิ่งอู้ โอ้ shit Oh my god โอ้โหอุ้ย โอ้ยมาถึงก็ตายไปสองคนแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยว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 เราต้องเข้าให้ได้อุ๊ย ว้าว โอ้โอ้ shit โคตรน่ากลัวคุณผู้ชมโอเคโอเคเหลือเวลาสองนาทีครึ่งนะฮะคุณผู้ชม โอเควิกวิกวิกอุ๊ หน้าเราด้านขวามือพอดีเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเรายังรอดอยู่นะฮะคุณผู้ชมโอเคโอเควิ่งฮะวิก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 อยู่ฮะคุณผู้ชมวิกอยู่อุ๊ ว้าว ว้าวโดนไปด้านหลังเราพอดีเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเรายังไม่มีการกระดุกกระดิกเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วเราก็ผ่านมาได้นะฮะไววิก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 
นายไม่มีวันชนะฉันหรอกไอเด็กน้อย
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใครจะชนะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเควิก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  yes โอเคฮะคุณผู้ชมผมเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโคตร easy นะฮะโอเคตอนนี้เราเหลือผู้รอดชีวิตสามคนนะฮะคุณผู้ชมมีผมทองนะฮะแล้วก็มีผมดำตรงนั้นนะฮะแล้วก็มีหัวชมพูตรงนู้นเลยนั่นเองนะฮะโอเควิ่ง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 เหลือแค่หัวชมพูเท่านั้นฮะคุณผู้ชม เธอน่าจะตายแน่ๆเลยหนูดูจากตรงแล้วผมคิดว่านางน่าจะไม่รอดนะฮะเอ้ยหรือว่ารอดวะคุณผู้ชมผมคิดว่าอาจจะรอดก็เป็นไปได้นะเนี่ยคุณผู้ชมวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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  yes โอเคฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่ารอบนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะผ่านกันเกือบหมดเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็มีศพตาหน้าอยู่ด้านหน้าเรานั่นเองนะฮะสำหรับพวกที่ขี้แพ้นั่นเองนะฮะโอ้โหเกมนี้มันหมูหมูครับน้องๆโอ้โหผมนี่เล่นมาเป็นร้อยรอบนะฮะจริงๆแค่สองรอบเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม <laughs> โอเคซึ่งอันนี้น่าจะเป็นด่านถัดไปนะฮะคุณผู้ชมตัวเราก็ยังอยู่บนกระดานเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะฮะตอนนี้เหลือแค่สิบคนเท่านั้นแล้วนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับเราน่าจะชนะในด่านถัดไปฮะด่านที่สองนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นด่านแกะขนมกันนั่นเองนะฮะเราเนี่ยต้องทำการแกะขนมนะฮะตามรูปภาพนะฮะซึ่งรูปภาพเนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งหมดสี่รูปด้วยกันมีวงกลมสามเหลี่ยมดาวนะฮะและก็ล่มกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะคุณผู้ชมว่าเราจะสามารถแกะกันได้หรือเปล่านั่นเองคือถ้าเกิดเราแกะไม่ได้นี่ปืนที่มันถืออยู่เนี่ยมันจะยิงเราเลยนะฮะคุณผู้ชมโคตรน่ากลัวนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชม open มาอะไรโอ้โห วงกลมคุณผู้ชม easy โอเคเราจะค่อยๆนะฮะโอเคค่อยๆฮะคุณผู้ชมอย่าทำให้มันแตกก็พอฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดมันแตกเนี่ยคือเราสามารถที่จะ the end ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคค่อยๆไล่ไปฮะเว้ย เกินครึ่งแล้วโอ้ shit oh my god แตกไปหน่อยนึงแล้วคุณผู้ชมโอเคอ้าอ้า ไม่นะไม่นะไม่ no โอเคโอเคโอเค oh my god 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 yes โอเคฮะคุณผู้ชมถึงมันจะแตกหน่อยนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถทำการแกะได้นั่นเองเยี่ยมแสดงว่าด่านที่สองเราสามารถแกะได้โอ้ ไอ้นี่ลงไปนอนซะแล้วคุณผู้ชมคือใครแกะไม่ได้นะคุณผู้ชมมันจะทำการยิงทิ้งเลยนะเว้ยคุณผู้ชมคือมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะฮะไอคนนี้ยังแกะอยู่ฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ามันจะรอดไหมผมคิดว่าโอ้ my god โอ้ my god ยิงต่อหน้าต่อตาเราเลยคุณผู้ชมโอ้โหโคตรน่ากลัวนะฮะดูเหมือนกับว่ารอบนี้นะฮะคุณผู้ชมมีคนหายไปสามคนกันนั่นเองนะฮะเมื่อกี้ยิงต่อหน้าต่อตาเราอีกหนึ่งคนด้วยนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราน่าจะเหลือด่านสุดท้ายแล้วนะฮะคุณผู้ชมคือภายใน map นี้น่ะเขาทำการเขียนไว้ชัดเจนแล้วนะฮะว่ามีทั้งหมดเนี่ยสาม episode เท่านั้นนะฮะก็คือหนึ่ง สองแล้วก็สามนะฮะซึ่งตอนนี้น่ะเรามาถึงด่านที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองถ้าเกิดเราชนะด่านนี้ได้นะฮะ map นี้นะครับเรา successful อย่างแน่นอนแล้วคุณผู้ชมดูผมดิฮะผมอยู่ข้างใครผมอยู่ข้างศูนย์สี่สี่แล้วดูหน้ามันครับคุณผู้ชมหน้ามันเป็นโจ๊กเกอร์ <laughs> ชีวิตผมนี่เป็นอะไรที่ so sad มากๆเลยนะฮะผมชอบโทนดำมากๆเลยนะคุณผู้ชมผมคิดว่าโทนดำมันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะซึ่งตัวละครผมเนี่ยถือว่าหล่อและก็เพียวมากๆเลยนั่นเองด่านสุดท้ายฮะคุณผู้ชมเป็นด่านชักเขยอกันนั่นเองนะฮะเราจะทำการแบ่งไว้ทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันนะฮะเราอยู่ฝั่งที่มีทั้งหมดสี่คนว่ะคุณผู้ชมแล้วเราอยู่หน้าสุดด้วยนะฮะ easy มากๆไอ้น้องเดี๋ยวกันนะการเด้งไปหนึ่งฮะคุณผู้ชมเราต้องกดสีเขียวนะฮะคุณผู้ชมโอเคโอเคใจเย็นนะคุณผู้ชมใจเย็นโบ๊ะไปหนึ่งทีโอเคแล้วก็โบ๊ะไปหนึ่งทีฮะคุณผู้ชมไม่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 ผมจะพลาดได้ไงคุณผู้ชมผมทีมเยอะกว่าผมต้องชนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ yes ในที่สุดนะคุณผู้ชม ทีมผมเป็นทีมชนะนั่นเองโอ้โห เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะมีภาพ preview ด้วยคุณผู้ชม ไอ้พวกนี้ถือว่า noob มากๆเลยนั่นเองนะฮะเงินรางวัลนี้มากกว่าสามร้อยดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมสำหรับ Squid Game นะฮะ episode หนึ่ง สอง สามกันนั่นเองนะฮะสำหรับ สี่ ห้า หกเนี่ยเราจะต้องรอทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำการสร้างกันออกมากันนั่นเองนะฮะผมหวังว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกภายในช่องของเรานะฮะคุณผู้ชมน่าจะชื่นชอบมันมากๆเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับกริ๊งกริ๊ง